รักเลือกได้นะคะ ขอสำรวจน้องๆว่า ถ้าจับได้ว่าแฟนเราที่รักมากแอบนอกใจ เราจะทำอย่างไรระหว่าง ให้โอกาสแฟนกับหาแฟนใหม่ไปเลยค่ะ
ดอกกุหลาบแดงดอกเนี้ย เขามอบให้ตัวเองก็แล้วกัน หายโกรธเขานะตัวเอง
ไม่มีทาง เขาให้โอกาสตัวเองแก้ตัวนะ แต่ตัวเองอย่าทำอีกนะ
จ้ะได้จ้ะ
โอเค
ตัวเอง ดอกกุหลาบแดงดอกเนี้ย เดี๋ยวจะมอบให้ตัวเอง หายโกรธเขานะ
อย่างเงี้ยจะต้องจัดสักหนึ่งบทเพลงซะละ จะเสียดายผู้ชายห่วยห่วยอย่างเธอ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work.